สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเรานะครับ ก็ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับ ถ้ามาจากทางสระบุรีมุ่งหน้าไปทางโคราชนะครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองโคราชนะครับ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายบายพาสไปทางขอนแก่น หรือไปทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะพบโชว์รูมตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงข้ามจะเป็นศูนย์ค้าส่ง ใหญ่นะครับ ที่เรียกว่าสำเพ็งโคราชนะครับ ถ้ามาไม่ถูกโทรหานัทได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับผม วันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังนั้นนะครับ ก็เป็นรถหกล้อกลางนะครับ Isuzu รุ่น FRR สองร้อยสิบ แรงม้า ตัว Minor Change รุ่นล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็ ตัวจริงเสียงจริงได้มาอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการรีวิวนะครับ ให้ชมกันนะครับว่ามีอะไร ใหม่บ้าง ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง รุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ ว่ามีความแตกต่างในจุดไหนบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการใช้ รถรุ่นเก่ามาแปลงได้ไหมจะทำได้ไหมนะครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามกันนะครับ ในประเด็นเหล่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นตอนนี้เราก็ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ ตามผมไปเลยครับครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อยู่กับผมทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ขวามือก็เป็นรุ่น ก่อนจะ minor change นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นรุ่น minor change แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ รุ่นใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าครับ ของเดิมเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวใหม่ก็ จะเป็น สี matte silver นะครับ หรือ เรียกว่าสีเงินด้านนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ไฟ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวเดิมจะเป็น หลอดฮาโลเจนนะครับ หลอดไฟฮาโลเจน แล้วก็ตัวโคมไฟ เป็นแบบ multi-reflector นะครับ ส่วนตัวใหม่ ก็จะเป็น หลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟใหญ่เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟที่เปิดอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟหรี่นะครับ ของเดิมไฟหรี่จะเป็นเป็นหลอด ฮาโลเจนหลอดเล็กๆนะครับ ถัดมานะครับ ไฟตัดหมอก ของรุ่นใหม่จะเป็น ไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน ใช้กันนานจนลืมเลยทีเดียวนะครับ มันจะไม่ขาดง่ายเหมือนพวกหลอดไส้ ส่วนตัวเก่านะครับ ตัวเดิม ก็จะเป็น นะฮะ แบบหลอด ฮาโลเจนนะครับ ถัดขึ้นมาเลยนะครับ ตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับ ตัวเก่าไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนสุดนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ไฟเลี้ยวจะอยู่ถัดขึ้นมาจาก โคมไฟหลักนะฮะ คนละตำแหน่งกันนะครับ ทีนี้ อะไรที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ตัว กระจกมอง นะฮะ ด้านข้างรถนะครับ ตัวใหม่นะครับจะเป็น เบ้ากระจกที่มีความอ้วนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นไซส์เดียวกับหกล้อใหญ่ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ หรือว่า ตัวรุ่นพี่อย่างสิบล้อเลยนะครับ ของเก่าเขาจะไม่อ้วนนะเขาจะแบนๆอย่างนี้ฮะ รุ่นเดิมนะครับ จะออกทรงแบนๆ ส่วนกระจกส่องหน้ากันชนก็เหมือนเดิมครับ มีเหมือนกันไซส์เดิมครับ ทีนี้มาดู กระจกมองข้างฝั่งคนขับบ้างนะฮะอันนี้ของเดิมนะครับก็จะเป็นทรงแบนๆนี่นะฮะ เป็นทรงแบนๆอ่ะมาดูของใหม่รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นทรงอ้วนๆครับ ทรงเดียวกับหกล้อใหญ่ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ หรือตระกูลสิบล้อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับมีขนาดเท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถาม เกิดขึ้นว่า หน้าตา โคมไฟหน้ากระจังหน้าก็มีส่วนที่คล้ายคลึงกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะดูด้วยสายตานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแปลง นะครับตัวเก่าอยากจะใส่ไฟโคม หน้าแบบตัวใหม่แล้วก็ที่ กันชนจะเปลี่ยนจาก ไฟ ตัดหมอกเดิมเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี รุ่นใหม่ได้ไหมนะครับ ผมตอบได้อย่างค่อนข้างมั่นใจเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เผื่อความผิดพลาดเอาไว้นิดหน่อย แต่คิดว่า สามารถทำได้ และก็คิดว่าเป็นงานง่ายมากสำหรับ ช่างไทยของเรานะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับที่กันชนนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็ กันชนมันเป็นบล็อกเดิมเนาะ ไฟตัดหมอกก็สามารถที่จะ เปลี่ยนใส่ได้เลยนะฮะอันนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหา โอเค ทีนี้มาดูส่วนของโคมไฟหลักกันบ้าง นะครับ จะสังเกตว่าเหลี่ยมมุมด้านบนไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำการเปลี่ยน ต้องมีการเปลี่ยนแก้มข้างตามไปด้วยนะครับ คือจุดที่ผมจะชี้เนี่ยชิ้นเนี่ยครับคือแก้ม เปลี่ยนทั้งแก้มไปด้วย ถ้าจะเปลี่ยนโคมไฟหน้ารุ่นใหม่นะ นะอันเดิมนะครับ จะเปลี่ยนแค่โคมไฟอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะเบ้าแก้มไม่เหมือนกัน นะครับ ส่วนเรื่องของการแปลงปลั๊กแปลงขั้วไฟอะไรต่างๆ ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของช่างเรานะครับ เพราะว่า สิบล้อ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ แปลงหน้ากิกก้าเป็นงานที่ยากกว่ายังทำเนียนกิฟสวยงาม ลงตัว และดูดีมากๆนะครับ งานแปลงเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงที่ช่างของอ่าช่างไทยจะทำได้นะครับ สบายมากเลยผมว่านะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามว่า เอ๊ะ อยากจะเอาตัวเก่ามา แปลงโคมไฟแล้วก็กระจังหน้าใส่ เป็นแบบรุ่นใหม่จะทำได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าได้แน่นอน แต่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างแล้วก็บริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับ การดัดแปลงหรือการตกแต่งอะไรรถหกล้อสิบล้อเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาให้สามารถที่จะทำการ ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ กระจังหน้านะครับอีกตัวหนึ่ง นะฮะถ้าจะเปลี่ยนนะครับ คิดว่าถ้าเป็นกระจังหน้าคงไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ เพราะมันเป็นบล็อกเดิมเลยนะฮะเพียงแต่เปลี่ยนสีไปเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหา ในการที่จะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ รุ่นใหม่ที่นำมาโชว์ เป็นตัวชัสซีความยาว ห้าจุดหก เมตร หรือว่า ห้า เมตรครึ่งนะครับ ถังน้ำมันยังคงขนาดเดิมคือ หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ ส่วนตัวที่เป็นชัสซียาว หก เมตรครึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือ สองร้อยสิบ แรงม้า จะได้ถังน้ำมันที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว คือเป็น สองร้อย ลิตรนะครับ สำหรับภายนอกก็ ในส่วนของชัสซีถังน้ำมันนะครับ แล้วก็บริเวณด้านท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคง คอนเซปต์เดิมอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ข้างในมีจุดที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ครับสำหรับภายในนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะติดตั้งไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมานะฮะ เพื่อการส่องสว่าง ภายในหัวเก๋งนะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิม โดยที่ ไฟหัวเก๋งภายในหัวเก๋งนะครับ แบบเดิมที่เป็นไฟหลอดสีส้มๆนะครับ ที่ขนาดเล็กกว่าก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ถ้าเปิดตอนกลางคืนนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันสว่างจ้ามากนะครับ สวิตช์ปิดเปิดของ ไฟ ในเก๋งนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี หลอดใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ จุดต่อไปกันบ้างนะครับ นี่เลย สำหรับตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ และ สองร้อยสิบ แรงม้า ความยาว ห้าเมตรหกสิบ และตัวความยาว หกเมตรห้าสิบ นะครับ ก็จะให้เบาะนั่งถุงลมมานะครับ มีระบบไฮดรอลิก นะครับ ข้างใต้เบาะนะครับ ก็จะปรับความสูงต่ำอัตโนมัติตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตำแหน่งเดียวนะครับ คือตำแหน่งผู้ขับขี่ สำหรับเบาะนั่งถุงลมนะครับ ในอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มี อะไรใหม่ๆก็คือตรงนี้ครับ บริเวณข้างใต้ ตัว control air นะครับ หรือตัวปรับควบคุม แอร์นะฮะ ก็จะมีตัว นี่เลย สามารถเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เป็น ขั้วแบบ ยู เอส บี เอ นะครับ ก็คือใช้ สายที่เราเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยครับ สามารถที่จะมาต่อชาร์จกับโทรศัพท์ของเราได้เลย ก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้หัวแปลงอะไรเลยนะครับ เอาสายมาเสียบได้เลย ความเปลี่ยนแปลงของรุ่นใหม่ภายในนะครับ ก็จะมีหลักๆให้เห็น อยู่สามจุดนะครับ ก็คือไฟ บนเพดานนะครับ แล้วก็มี เบาะนั่งถุงลมนะครับ แล้วก็ จุดเสียบสาย ยู เอส บี เพื่อชาร์จโทรศัพท์ได้ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ FRR รุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อ สอบถามมาได้ทางเซลนัทนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ยินดีบริการนะครับ เรามีบริการรับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งมอบรถฟรี ทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้เราก็พามาชมกันนะครับสำหรับ FRR รุ่นก่อนปรับโฉมและรุ่นโฉมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รถทยอยมาถึงโชว์รูมแล้วก็เข้าอู่ต่อตัวถังกันเยอะแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะเห็นวิ่งกันอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะนำมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ รถบรรทุกใหม่ป้ายแดง อีซูซุ ต่อตัวถังทุกรูปแบบนะครับ ทุกชนิดนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ